สวัสดีค่ะ เรามาดูเพลงของน้องมิกกัน เพิ่งออกเมื่อกี้ เพิ่งเห็นนะคะ เพลงของน้องมิก ที่เป็นประกอบซีรีส์ปลาบนฟ้านะคะ น้องมิกร้องคนเดียวนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ น้องมิกร้องเพลงเพลงแรกอ่ะ แต่ว่าน้องฝึกซ้อมแล้วเก่งขึ้นมากๆ รอดูเลย โอเค คนแบบไหน น่ารัก โอเค โอ้เสียงน่ารักเลิก อ๋อน่ารักจังเลยลูก เสียงดีมากลูก อวยเนาะ อวยลูกมาก เด็กอ้วนน่ารักอ่ะ มันต้องมีโปรเจกต์ที่น้องต้องได้เล่นดาวในน้ำแน่เลยอ่ะ อ้าว เท่จังเลยลูก เด็กอ้วนเท่จังเลย อืม น่ารักอ่ะ ปลาบนฟ้าก็ดูนะคะ ตลกดี ฮาฮาดี น่ารักดี น้องปอนก็น่ารักดี ต้องเป็นคนแบบไหน เก่งจังเลยลูก อวยอวยอวยตลอด น่ารัก เรื่องนี้จูบจูบกันมากกว่า เรื่องนิทานพันดาวอีกนะคะ เย่เท่จังเลยลูก โอ้ my god เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ่ะ ของคุณแอ้มจ้ะ เป็นเพลงของคุณแอ้มอีกแล้วนะร้องและทำนองเรียบเรียงโดยคุณแอ้มอัจฉริยาดลริยไพบูลย์นะคะ เพลงเพราะมากคุณแอ้ม love love ว่าแหละ เนื้อเพลงมันแบบ มันมีความหมายอย่างเงี้ย เออ คุณแอ้มเก่งอ่ะ น้องมิกก็เก่งลูก โอ้น่ารัก ฮ่า จบแล้ว อวยลูก ตื่นเต้นนะดีใจที่น้องได้ร้องเพลง ที่น้องได้มีเพลงเป็นของตัวเองนะคะ ก็ ดีใจอ่ะ เออ ไม่ได้เป็นซีรีส์ของตัวเอง แต่ว่าได้เป็นซีรีส์เรื่องนี้ ก็เลยคิดว่ายังไง น้องต้องได้เล่นแน่ๆเลย ไม่รู้เดา ตามนั้น ชอบชอบชอบ โอเคค่ะ ไปแล้ว